คำว่าลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับนะฮะมื้อนี้อ้าวกล้องไผนี่
กล้องเจ้า ทางเจ้า
กล้องเจ้าตัวนั้น
เออ
โอ้ตายแล้วเปิดไหม
ก็เปิดแล้ว
เปิดว่างเลย
เอาเจ้าสวัสดีครับเหรอแม่ เจ้าก็เว้าติล่ะ
เออสวัสดีครับ
เออ เจ้าเปิดแล้วแม่ว่าถ้าขึ้นปุ๊บเจ้าก็เปิดปั๊บแล้วแม่
มา เอามันกล้องเจ้าเนาะมันจ้องข่อยเนาะ
เอาเจ้าก็เปิดให้หนูแล้วแม่
ของน้องแก้มลำเพลิน OFFiCIAL
เออ
อืม
ไปหยังไปไสมาก็ว่า ไปสร้างวีรกรรมหยังไว้
โอ้ยจัก
โอ้ยจัก
เป็นบ้าเป็นบอ
ไปหยังเขาพามาหม้องหนึ่งไปหยังคือบ่มานำเขาให้ถามแหน่
ไปไปถือกอยู่แต่เจ้าไปบ่ถือกัน
ไปบ่ถูกจั่งใด
โอ้มั่นใจแห้งแล้ววัดตั้งแต่พุ่นละอำเภอนางรองพุ่นละศรีมหาโพธิ์พุ่นละ
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อนหมู่พร้อมเด้เขาประเด็น
อืม
กินอาหารเล่น
ฟงดอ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 งมาเด้นะ
กินปลาร้าเล่นแล้วบัดนี้
โอ้ยอึดเวียกเนาะ
ซิมเบิ่ง
เอาไว้นั่นล่ะหนู
มาพุ่นแล้ว มั่นใจแห้ง
เออเป็นหยังจั่ง
คุณใกล้ คุณใกล้จะถึงจุดหมายว่าซั่น
จะไปได้ เออ จะไปได้ความมั่นใจมาจากไส
พอแต่ไปฮอดศรีมหาโพธิ์มันว่าคุณมาถึงที่หมายแล้วนะมิดจัดอยู่เอ้าหมู่ไปไสเบิดก็เลยถาม
เออ เขาบ่ได้ไปพุ่นเนาะ
มันเล่นอยู่ไสก็เลยว่าแน่หั่น
เออ
เขาก็เลยส่งส่ง
พิกัดให้
ไอ้บักเงาะมันเลยส่งพิกัดให้วัดเบิ่ง
อ้าว
30กว่ากิโลพุ่นแหมมีกูมาไกลปานนี้ติสูคัน 4-5โลก็สิบ่ปากดอก
เออ เออ
ป๊าด30กว่ากิโล
ข้อยแฮ่งนึกว่าจั่งเป็นแปดสิบโลเป็นร้อยพู้น
ก็เลยถามว่าเล่นอยู่ไส ว่าซั่นว่า
โอ๊ยขมๆๆอ้าย
ข้อยนี่มาถูกอยู่ผู้เดียวเนาะ
เออ เอา
บ่ถูก
จับแล้วก็เว้า
อิหยังนี่ติ
เออ
สวัสดีครับพี่น้องเออ
เออ
เห็นหน้าเห็นตากันจั่งซี้แหมเว้ย อันนี้เป็น
ก็เห็นแต่หน้าเจ้า
ช่องของน้องแก้ม
สกาวเดือนค่ะปีนเผาโอ๊ย
สกาวเดือน
บอกว่าให้จับให้แหน่ก็บ่จับก็อยากได้เนาะ
อิหยัง โอ้ช่องช่องของสกาวเดือนปิ้นเผาครับพี่น้อง
ก็อยาก เอออยากเทิงตำบักหุ่งก็เทิงอยากให้
แม่นบ่
เฮ็ด เออ
ช่องสกาวเดือนปิ้นปิ้นเผาแม่นบ่
จะโอ๊ยระเบิด Official แต่ว่าบางหั้นมันปีนเผาอีหลี
โอ้ยก็ว่าแม่นอั่นช่องของสกาวเดือน
ปีนเผา
แก้มสกาวเดือนปีนเผาเพิ่นจะว่าคือบ่เคยได้ยินจักเทื่อซะเดะว่า
แม่มันคือบ่มีปัตตภี
อืม
ยืมปัตตภีจักอันเนี่ย
มื้อนี้เล่นอยู่ในวัด เอ่อ อันนี้มาถูกแล้ววังเว้นนี่ผมไปบ่ถูกเดะวังเว้น
เออ
GPS มันพาไป
บอกสู่เพิ่นเว้าสู่เพิ่นฟัง
EG มันพาผมหลงอีกแล้ว มันบ่หลงดอก ผมตั้งใจพิมพ์มันล่ะเพราะเข้าใจว่า
แทบช็อก
เข้าใจว่าเจ้าของเล่นอยู่หั้นซะเดะว่าว่ามันวงอยู่หั้น
ไม่ๆเจ้าก็ไม่ดูหน้างานว่าบอสแกโพสต์เราไปเล่นที่ไหน
เอ้ามันบ่ขึ้นเนาะ ปกติสิเห็นขึ้นตลอดเดะบอสโพด
โอ๊ย เราโพสต์แต่มื้อวานมื้อก่อนพู้นสถานที่นี่น่ะ เอาก็เลยว่า เอ้า เปลี่ยนสถานที่ติ
ว่า เตี้ย
ก็เจอก็จั่งได้เว้า โอ๊ย เป็นหยังจั่งเอาไปไว้ในงามไม้งามไหลเนาะพ่อเอ๊ย
อ้าวสมสมมุติว่าเจ้าของเป็นกับแกล้มันสิเป็นจั่งใดซั้นหนิมันสิคือสิกอดต้นไม้อยู่จั่งซี้เนาะ
โอ๊ย
ได้หยังกินแล้วเนี่ย
ฟังพุ่นกับพากันกินตำมุง
โอ้ยเนาะมาแล้ว
โอ้ยพากันกินนั่นเนี่ยเสีย
มาแล้วพู้นน่ะ
อืม
เสี่ยบี้
นี่ก็สิไป
เฮ็ดช่องยามใดมีแต่ทัวร์ลง
ไผ
เสี่ยบี้นั่นล่ะทัวร์ลงข้อยสองเทื่อ
โอ้ ก็บ่คือบ้านคือเมียงเขาเนาะ
ทัวร์ลงข้อยสองเทื่อแล้วเสี่ยบี้ไทย
ติเอาๆๆเป็นหยังคือลงเจ้า
เอามื้อนั้นออกลงจากหน้าร้านมาเจ้าของกำลังนับเงินในกระตาเนาะ
เออ
มาถ่ายเอาเงินเราแหมแล้วก็ไปถ่ายฟุตบอลเจ้าของแหม
เป็นหยังบัดนี้ โอ้
มันก็คือจั่งคนเบิ่งเขาก็เขา
คือจั่งเล่นคือจั่งเล่นกันแม่นบ่
แม่นเขาเลยเข้าใจว่าข้อยเล่นบอลบัดนี้
ไปนับเงินจ่าย อั่น จ่ายเงินเขา
เออ โอ้หมู่เจ้าพากันเฮ็ดจั่งซี้ติพะนะ เอาอีกแล้วเสี่ยบี้เอางานกูมาให้กูอีกแล้วว่าซั้นดอก
เอา
เที่ยวหนึ่งก็เล่นไฮโลในอั่นโทรศัพท์
เออ แล้วก็มาถ่ายติ
เออ
เดี๋ยวๆข้อยอยากเคลียร์ประเด็นนั้นเดี๋ยว
แล้วก็มาถ่าย
ข้อยคิดพ้อแล้ว เดี๋ยวเจ้าอย่าเพิ่งสวน มื้อเจ้าจี้เขาจี้ไปให้หนูแหม
เป็นหยัง
ขอบคุณ
มันเป็นอิหยัง
ขอบคุณค่ะ เจ้าว่าข้อยคิดคิด
คิดแม่นบ่ มันงอนะ
เจ้า เดี๋ยว เจ้าไม่ได้ไหมเจ๊เจ้า
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วว่าสิคิด มันเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ แต่ว่าบัดนี้มันโง่
เดี๋ยวเจ้าไปได้มาแต่ไส
มันโง่โค้ง มันโค้งนำไม้บัดเนี่ย มันเป็นไม้คูนมันมันงออยู่จั่งซี้เนาะข้อยก็เลย
ไม่ควรติ
เออข้อยก็เลยโค้งนำไม้
ติ
เอ้า มันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันไปจั่งซั้นเนาะ กูว่า โอ้ ซุมนี้คิดซะบ่วะ
มันแม่นบ่ล่ะ
บ่ที่แรกมันก็แห้งแหม ที่แรกก็อันนี้อยู่ดอกก็เห็นว่าหักมาสดๆเนาะ
เออ
เออเออให้บอกน้ำเนี่ย
เอ้า
ไม้นั่นแม่นบ่
เออ
เออ
ไอ้นั่น
บ่ที่แรกข้อยเห็นปลายมันก็คิดยากแล้ว เออ ก็เลยมาพ้ออันอันอันหม้อง
ไอ้แก้ม
เออ
จนมันอันหม้องหักมาใหม่อ๋อก็เลยใจชื้นว่าโอ้คือสิหักมาใหม่แต่ว่าก็แน่
อืม
หาแล้วเขาไปหัก
ว่าสิให้สอดบ่นี่
ฮะ
เฮ็ดมาไล่เขาในหมื่นหนึ่งผู้จัด
ผู้ใดอะ
ข้อยบ่ได้ข้อยบ่เฮ็ด
อ้าวคือจังว่า
ผู้จัดอยู่เนี่ย
ผู้จัดแหม ผู้จัดเขาให้เฮ็ดให้แหน่หมื่นหนึ่งเขาจะเอาเงินมาให้
ข้อยสิได้บ่บัดทีนี้ข้อยเฮ็ดนั่นน่ะ
ก็สิเว้าให้ตัว
อุปกรณ์การแสดงข้อยเด้
ก็เอาในพ่อเอก
ข้อยบ่ได้เฮ็ดให้ฟรีเด้
ก็เอาในพ่อเอกเขาว่า
เสี่ยบี้
แต่ว่าเฮ็ดให้ผู้ใดเฮ็ดให้อีน้อยๆติเฮ็ดอยู่
โทษ เฮ็ดให้บอสเขาสิเฮ็ดให้บอส
เฮ็ดให้บอส
ผู้จัดดีๆโปรโมชั่น ให้ทำอะไรให้หมดนะ
เอาอุปกรณ์ข้อยได้ต้องต้องมี
ค่าเฮ็ด
เออ ต้องมีค่าเฮ็ดเด้
ค่าเฮ็ดเท่าไหร่ล่ะ
แม่นหยังคิ้วเจ้าต่ำติหรือว่าหน้าผากเจ้ามันกว้าง
บ่บ่มีบ่มี นี่นี่แหมนี่
ฮะ
นี่แน่มันหยังแต่บ่มีหยังสิมาลืบอยู่
นี่ นี่
โอ้ย
บ่แม่นเอาคือหน้าเขามาใกล้ๆสิบอกเรา
บ่ บ่
โอ้ยเว้ยตำส้มตำแหมเอากินโลด
เนี่ย มันได้บ่แปดนาทีไป
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมันเหลืออีกสองนาที เอาไปถ่ายเอาพู้นน่ะ
โอ้มือท่าใดบ่นะ
อืม
ไปถ่ายอีพ่อน่ะ
ต้องเอาไปเอาเอาไปไว้ให้อันไอ้เอกเด้อ
ย่างไปถ่ายอีพ่อน่ะคราวเดียว
เอาไว้ให้เอกไหนเราเราบอกว่าเราบ่มีเงินเราสิโอนเงินให้แต่ว่าเอาเงินเนี่ยไอเอกให้
เออก็นั่นล่ะก็คืออุปกรณ์แม่นอุปกรณ์อยู่นำเราก็ต้องไปไว้พุ่นก็ต้องไปเฮ็ดพุ่นคือเก่า
แต่โทรบอกแม่น้อยแล้ว เออ ก็บอกเจ้าตัว
อืม
แต่ว่าต้องหาต้องข่อยต้องได้เฮ็ดเด้ข่อยต้องเออข่อยต้องได้ค่าเฮ็ดเจะไปเคลียร์มาเลย
ถ้าเฮ็ดอ่ะ เท่าไหร่ห้าร้อย
อ่า
เออเคลียร์พันหนึ่งก็ได้ไอ้หมื่นหนึ่งพุ่นเด้
ถ้าถ้าถ้าพันหนึ่งก็ต้องแบ่งกันคนละห้าร้อย
โอ
มื้อละ1,000แม่น้บ่
ยข่อยละนายให้
ผู้หางานมาให้นะ
พู้นไปถ่าย
ฮึว่าไง
หางานมา
อยู่บ่อน สองนาที
เออฮึว่าไงขนาดฮะ
โอ้ย ให้น้องซาอายเอ้ย ให้น้องซาแหงสองสามมือมานี่แหงแต่ได้มือละ
โอ้
สี่สิบบาท
มือละสี่สิบบาทคือว่ามือเปล่าคือมือเปล่า
ไม่ มือเบา บ่ได้ยักบาท
มันหนาวมือเปล่า เออเดี๋ยวจะบอกเราให้ดอกถ้าเฮ็ดสำไหนก็แล้วแต่เล่าเด้อ
ขอบคุณครับผม ฮะ
สำไหนก็แล้วแต่เล่าเด้อเล่าผู้จัดเนี่ยเข้าบ่หันเว้าหลายก็สิบอกว่า
เอาเราเป็น
โอ้ยน้องมันเอา
อุ้ยเราบูมเราบิกแตกอยู่แล้วล่ะมื้อนี้เจ้าเสียหนูเนี่ย
เออก็สิบอกเล่าว่าน้องมันเอาไฟเฮ็ดเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าตัว
เออเอามันบ่ทันได้ครบแหมอุ้ยบ่เรื่องอะบ่เรื่องไม้แกงขี้โอ้บ่เรื่องอัน อันไม้จี้เขาโอ้
เด้ที่เขามันเป็นหยัง
โอ้โอ้ฮะ
ผู้เจ้าคิดมากกันเอง
เออ แต่ว่าก็ก็ขอบคุณอ้ายนั่นล่ะเพราะว่าแล้วเบิดเต้นเลย
ข้อย บ่ได้ ว่าแล้วก็ว่าแล้วก็สิจี้อีกเด้อนี่
ปั้นนั่น เออเว้าแล้วก็มื้อนี้ก็จี้ไปให้นำอีกแหน่เด้อ
อิหยัง
ล้างไปมือจกให้แหน่
ล้างแล้ว
ที่จก
ไปล้างเมื่อกี้นี่
เออ
โจกหยังเลย
จกขาวห่วย <laughs> เยี่ยว <laughs> ว่าสิแตกหยัง
ล้างไปมือนั่นล้างแล้วก็จกให้แน่พะนะโอ้ยเว้ยจกเข่าให้แน่ก็บ่ว่า
เจ้านี่แหม่ เออบัดนี้ข้อยก็สิลงคลิป
ลงซะ
แทบช็อก
เอาอันอันนี้
เอามาข้อยสิเอาปก
เข้าอันนี้มันก็เป็นเหลืองๆมันเป็นน้ำน้ำบ่บ่
ข้าวเก่าข้าวไหม้หมดแล้วส่ำนั้นล่ะให้กินพอเป็นประพิธีประมาณ
เดี๋ยว
เอออย่าจะอันนี้หลาย
สิไปจี้เขาเลยพี่น้อง
เออ
มื้อนี้สนามดีดีๆอากาศก็เย็น
เอาสูงๆแหน่เด้อไม้อย่าไปหาเจ็บแถวนี้เด้อ
แม่นบ่
อย่า เออ
โอ้เด้เอาสูงเติบอยู่เด้
เออ นี่ๆเอาไม้ย่างนี่ก็ได้ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
บ่แล้ว
สวัสดีค่ะ